วันที่ให้แบบนี้เลยเป็นกระดาษเล็กๆนะคะ แล้วก็
มา
ข้างๆเนี่ยก็จะมีสามารถลิงก์จาก
กินไหม ฝนจะตกแล้วเนี่ย
community ได้ก็จะแยกเป็น week หนึ่ง week สอง
กินไหมข้าวอ่ะ
ห้านะคะในแต่ละวันเวลาจะเปลี่ยน
มา
เราก็สามารถมากด hyperlink ตรงนี้ได้นะคะ
คิมิ
ให้ปากกาของเราในรูป
เข้าบ้าน คิมิ
เวลาเป็นชั่วโมงอย่างชัดเจน
คิมิ
วันนี้เราจะโฟกัสอะไรแล้วก็เขียนไว้แล้วก็มาถึง
คิมิมา มา
สำหรับใครที่ plan การ
ไปด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เลือกซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารในแต่ละวันเราก็สามารถ
บ๊ายบาย
list เมนูอาหารเช้ากลางวันเย็นได้เลยค่ะ
คิมิ เข้าบ้าน
เป็น snack ที่ต้องซื้อแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตต่างๆ ใน Today Plan เนี่ยเราก็จะให้เป็นหนึ่งหน้านะคะ
มา
ทุกคนสามารถ duplicate หน้านี้ขึ้นมาได้นะคะ
มา
ในกรณีที่ต้องการเขียนหลายๆหน้าให้เรากดเครื่องหมายบวกข้างบนนี้นะคะแล้วก็ทำการ duplicate current template นะคะเนี้ยเราก็จะได้
คิมิเข้าบ้านเถอะค่ะมา โอ้ยเนี่ย มาลูกมาเร็วเร็ว เร็ว โอ้โหคิมิจ๋ามาเร็วเร็ว
Today Plan ของเดือน January
แต่พี่เขารอแล้วเนี่ยเร็วเร็ว
เดี๋ยวเรามาดูการใช้ hyperlink ด้านบนนี้กันนะคะ
คิมิ
เริ่มแรกเลยที่หน้า
คิมิจ๋า
Home นะคะ กด Home มันก็จะกลับมาที่หน้ารายจ่ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
มา
รายรับที่เราได้มาในเดือนนี้เนาะแล้วอันนี้เป็นรายจ่าย
มา
สุดท้ายก็จะเป็นตารางสำหรับสรุปค่ะ
ไม่
ยังไงบ้าง อันนี้ฟ้าก็เหมือนมี
ไม่เรียวต้องเข้าแล้วแหละ
guideline ไว้ให้นะคะ
เห็นไหมนี่คืออะไร
สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แจ่มใสสีส้มเนี่ยก็จะเฉยๆอารมณ์ไม่ดี
เข้าบ้าน เร็ว เข้าบ้าน
ก็จะเป็นอารมณ์ว่า
เข้า เข้าบ้าน
แบบไม่โอเค
เร็ว
นะคะแล้วข้างล่างเนี่ยเราก็จะทำเป็นการได้อย่างเช่นแล้วก็ติ๊ก
ฝนตกแล้วเนี่ย อีมี
ก็
เหมือนจะกลัวแต่ไม่กลัว
เราจะ
เข้าบ้าน
เราสามารถทำตาม plan ที่เรา
เข้าบ้าน
ในส่วนของดอกไม้นะคะ
เร็ว
ก็จะเป็น
เข้าบ้านแล้ว ไม่เดียวรออยู่แล้วเนี่ย
เขียนหลังหน้านะคะ
เข้าบ้านมี
ได้เลย
มันเป็นอะไรเนี่ย
นะคะ
ฝนตกนะมันทำยังไงอะถ้าฝนตกลงมาเนี่ย
ไลฟ์
ท้องฟ้าครึมๆแล้วมี ฝนจะตกแล้ว
สามารถเขียนว่า
เข้าบ้าน
เราต้องการไปที่ไหนได้
เข้าบ้านเร็ว
เป็น plan ในแต่ละวัน
เข้าบ้าน
สองสามสี่ถึงเจ็ดนะคะเจ็ดวันแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น
เข้าบ้าน เข้าบ้าน
ร้านอาหาร
เร็วฝนจะตก
ในแต่ละวัน
พรุ่งนี้ค่อยออกมาใหม่ เร็วมีฝนจะตกแล้ว
นอกจากการ์ดและ planner นะคะ
มี
นะคะ
เข้าบ้าน เข้าบ้าน
นะคะก็จะเป็น
เข้าบ้าน
โน้ตค่ะ
มึงนี่มึนมากเลยนะคิมิ
ตัวกระดาษ
เข้าบ้าน
ก็คือว่างเปล่า
ไปแล้วบ๊ายบาย
สามารถเขียนได้อย่างอิสระ
มีไป ฝนจะตกแล้ว
วิธีการระบาย
ไป เอ้ย
โน้ตเนี่ยก็ให้กดไปที่ปากกาไฮไลท์นะคะแล้วก็จะเลือกสีตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถพิมพ์โค้ดสีได้เวลาระบายด้วยปากกาไฮไลท์อ่ะมันต้องเลือกให้เข้มกว่าสีที่เราต้องการนิดนึงนะปากกาก็เลยจะนิดเพราะว่าอยากให้เพราะว่ามันจะทำให้สีเข้มขึ้นเหมือนปากกาไฮไลท์จริงๆ
ไปเลย ดูท่าเดินดิ เก่งชิบหาย อืม ไป
เวลาเราระบายทับกันสีมันจะเข้มขึ้น
เร็ว
อย่างอันนี้เราไม่ยกมือ